เรื่องใจมันสิคะ ดาว
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะนั่งลงได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะวันนี้ก็มาพบกับครูพรทิพย์นะคะในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง ประโยคชนิดต่างๆนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ เราจะเรียนเรื่องของประโยคนะคะ หลายๆประโยคไม่ว่าจะเป็นประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ ประโยคบอกเล่า นะคะ และยังมีประโยคอีกหลาย ๆ ประโยคนะคะ แต่วันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนได้เรียนได้ฝึกการแต่งประโยคนะคะ ทบทวนเอาความรู้เดิมที่เรียนมีอยู่นะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกทำกิจกรรม แต่ว่ากิจกรรมของเรานะคะ เป็นกิจกรรมเดียวนะคะ ช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิดนะคะ ดังนั้นเราจะต้อง ทำกิจกรรมเดี่ยวนะคะ นั่งโต๊ะใครโต๊ะเรา วันนี้คุณครูมีอุปกรณ์ให้ก็คือในการทำกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะคุณครูมี หนังสือพิมพ์นะคะ ใครอยากรู้บ้างว่า วันนี้เราจะได้ทำอะไร อยากรู้ไหมคะ
อยากรู้ค่ะ
เยี่ยมมากเลยวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนนำข้อความที่อยู่ในหนังสือพิมพ์นะคะ ข้อความที่อยู่ในหนังสือพิมพ์นะคะนะไม่ว่าจะเป็นข้อความที่เขาพาดหัวข่าวนะคะ เป็นข้อความที่น่าสนใจนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำอุปกรณ์นะคะ มาทำการตัดตัวหนังสือนะคะ ในหนังสือพิมพ์ไปติดในใบงานของเรานะคะ มาดูหน้าตาของใบงานนะคะ ใบงานของเราวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ได้ฝึกสร้างประโยค ให้มีความสมบูรณ์ โดยการนำข้อความในหนังสือพิมพ์นะคะ มาประติดประต่อกันให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ วันนี้คุณครูมีกาวแล้วก็กรรไกรแจกให้สำหรับนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ ดีไหมคะ
ดีค่ะ
โอเคเยี่ยมมากอยากทำหรือยัง
อยากทำแล้วค่ะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันนะคะ